เหตุอันใดพอความรักเธอเริ่มต้น ชายทุกคนหลีกไกล เหตุอันใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครล้อมกรอบตัวเอง ตั้งข้อแม้รักเสียมากมายจะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันกฎเกณฑ์เธอวางไว้ใครบ้างจะมีทางเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่ถึงต้องหลอกตัวเอง ใจเธอเองคิดกลัวทุกอย่างบางครั้งเธอเต็มใจแต่กลัว เปรียบเธอเป็นคนกลัวฝนที่เย็นช่ำกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน ท้องฟ้าใสยามฝนซา เปียกปอนกันมากลับแห้งไป ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักชักนำ หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
แล้วตกลงหนูจะยอมบอกชื่อหรือยังจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เอามาถึงพอดีรอสักครู่นะครับ เร็วหน่อยสิจ้าหนูปานี่มีโทรศัพท์สายด่วนรออยู่ไม่ยอมวางหูสักที
ใคร
ไม่รู้เหมือนกันไม่คุ้นหูเลยแต่ว่าถามชื่อก็ไม่ยอมบอกอ๋อแต่ที่สำคัญเนี่ยนะเป็นผู้หญิงซะด้วยท่าทางจะสวยเชียว
ขอบคุณ
บอส วางเสียมารยาทแอบฟังได้ไงหนู วาง
วางแล้ววางแล้ว
ฮัลโหล ไปฝน ทำไมไม่โทรเข้ามือถือพี่ล่ะ
เออ คือ ปลายอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แต่ไม่อยากบอกว่าจังหวัดไหน
แล้วมีเงินใช้หรือเปล่า ต้องกู้เงินใครไหม
พี่ปาไม่ต้องเป็นห่วงปลายนะคะ ปลายมีความสุขมากๆเลย พี่แทนเขาก็ดูแลปลายดีทุกอย่าง
พี่ได้ยินเสียงปลายสดใสอย่างนี้พี่ก็ดีใจ
ฝากบอกแม่ด้วยนะคะ ว่าปลายมีความสุข แล้วก็คิดถึงแม่ด้วย
แล้วพี่จะบอกแม่ให้
ค่ะ พี่ปาก็เหมือนกันนะคะ ดูแลตัวเองดี
รักษาตัวดีๆนะปาย
ๆ ค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ ซื้ออะไรมาเยอะแยะเลยคะ
ก็ของจำเป็นของปายไง หมอบอกแล้วว่าปายต้องบำรุงเยอะๆลูกในท้องจะได้แข็งแรงไงจ๊ะ
แล้วของพี่แทนล่ะคะ
ของพี่ไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ไม่อยากได้อะไรด้วย ว่าแต่ปายเถอะ อยากได้อะไรเพิ่มไหม
อืม ไม่อยากได้แล้วอะค่ะ แต่ปายหิวน้ำจังเลยอะค่ะ เราไปหาน้ำกินกันเถอะเอากาแฟเย็นดีไหม พี่แทนชอบนี่
จ้า
นะคะ
นมเย็นถุงหนึ่งครับ
อ้าวทำไมสั่งนมเย็นล่ะคะ พี่แทนชอบกินกาแฟไม่ใช่หรอ
ก็ถ้ากาแฟเนี่ยพี่ก็กินได้แค่คนเดียวสิแต่ถ้าเป็นนมเย็นเนี่ย เราก็จะได้กินด้วยกัน สามคนพ่อแม่ลูกไงจ๊ะ
พวกแกนี่มันขับรถภาษาอะไรเนี่ยฮะทำไมถึงหลงทางแผนที่เขาก็มีมาเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เหรอ ไปถามมันเดี๋ยวนี้เลยนะว่าบ้านกำนันอีทอยู่ไหน
ครับ ดี
ทำยังไงดีล่ะคะพี่แทน
ไม่ต้องกลัวนะปาย พี่จะไม่ยอมให้วดีทำร้ายปายอีกแน่ๆ ไปไป
รู้แล้วครับรู้แล้วครับคือว่าตรงทางแยกเมื่อกี้เราเลี้ยวรถผิดไปนิดนึงครับ
แล้วแกมาบอกฉันทำไม จะให้ฉันพาแกไปงั้นเหรอฮะ ไปสิขึ้นรถ
ครับครับไปเร็ว
แทนบุญคะ แทนบุญแทนบุญออกมาหาว่าดีสิคะ แทนบุญ
เออคุณเป็นใครครับ
ฉันเป็นเมียแทนบุญ
นี่ นายแทนน่ะไม่ได้อยู่ที่นี่หรอก
พวกแกไม่ต้องมาโกหกฉันนะฉันรู้นะว่าแทนบุญพานางปลายฝนมาซ่อนไว้ที่นี่
ก็บอกแล้วว่ามันไม่อยู่
พวกแกค้นถ้าเจอนางปลายฝนแล้วก็ซ้อมมันได้เลย
เออเดี๋ยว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 เฮ้ยถือวิสาสะอะไรอะฮะจะมารื้อบ้านคนบ้านคนอื่นเขา หรือว่าถือเป็นมาเฟียผู้หญิงเหรอ ฮะก็บอกแล้วไม่อยู่ก็ไม่อยู่สิหาไปก็เท่านั้น
ถ้าไม่ช่วยอ่ะก็ไม่ต้องมายุ่งเลยนะฉันจะเอาผัวฉันกลับบ้าน พวกแกค้น
ลุงป้าหลีกไป
แทนบุญคะ แทนบุญ วันนี้ไม่โกรธคุณแล้วนะคะ กลับบ้านกับวันนี้เถอะ แทนบุญแทนบุญออกมาสิคะ แทนบุญ แทนบุญคะกลับบ้านกับวันนี้นะคะ แทนบุญ
ไม่เจอเลยครับ
มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะก็เขายืนยันไม่ใช่เหรอว่าแทนบุญมาที่นี่
อืมนี่คุณ ไม่ต้องหาหรอกครับหืมมันไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วหรอกไอ้แทนน่ะ
พูดแบบนี้หมายความว่าแทนบุญเคยมาที่นี่ใช่ไหม
ครับเข้ามากับผู้หญิงท้องคนหนึ่งแต่ว่านี่มันไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ไปที่ไหนล่ะแล้วปลายฝนมันพาแทนบุญของฉันหนีไปที่ไหน
อืมผมก็ไม่รู้หรอกแต่มันบอกว่ามันไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนเพราะมัน
ถ้าเกิดว่า แทนบุญเขากลับมาที่นี่อีกแล้วก็ติดต่อไปหาฉันนะ ฉันมีรางวัลให้
อืม
ไปกลับ
ป่านนี้จะไปอยู่ไหนนะไอ้ปอย
เป็นไร daddy เหม่อด้วย ทำโรแมนติกเหมือนในละครเลยนะคะ ใช่ คิดถึงใครอยู่เหรอครับ
แก่แดดจริงๆเลยนะเราสองคนเนี่ย สงสัยหมอบ้านะให้กินวิตามินเพี้ยนแน่ๆเลย
ลุงหมอนิงไม่ได้บ้านนะคะ ใช่ ลุงหมอนิงโทรมาคุยรู้เรื่องด้วย โทรมาหา daddy อะ
แต่ที่ไม่อยู่
แต่น้องปามบอกไปแล้วว่าอยู่อะค่ะ ใช่ครับ เชิญคุยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวน้าปาต้องสั่งสอนหมอนิสัยไม่ดีก่อนนะโทรมาได้ยังไงยามวิกาลอย่างเงี้ย
แต่น้องปามกับพี่เป็นเด็กหนมกับหมอนิงไหมคะ
แต่น้าปาไม่หนี มีอะไรว่ามา ไม่ชอบคุยโทรศัพท์นานๆ
ใครว่าเราไม่สนิทกัน ผมว่าเราน่ะสนิทกันออกจะแนบแน่น
น่าเสียดายนะที่ฉันไม่ได้อยู่คุณตัวต่อตัว ไม่อย่างนั้นฉันต่อยปากคุณไปแล้ว
โอ้นี่ก็แปลว่าคุณติดใจต่อยและจูบมาสิ
เนี่ย ไม่ต้องมาพูดเล่นลิ้นนะไม่งั้นฉันวางจริงด้วย เพราะว่าตอนนี้ฉันมีคนที่มาหาฉันน่าคุยกับคุณ
อ๋อนี่คุณจะหลบผมโดยอ้างว่ามีแขกมา กลัวละสิ
ใครว่าฉันกลัวก็มีคนมาหาฉันที่บ้านจริงๆอ่ะ นี่ไง ได้ยินเสียงออดมาฮะหมอหูตึง
ได้ยินสิครับได้ยินชัดเลยแหละครับเสียงออด
นี่คุณจะบ้าเหรอคุณมาทำไม ฉันไม่ต้อนรับคุณ
ผมก็ได้มาหาคุณ ผมมาหาแม่คุณ
แม่ฉันก็ไม่ต้อนรับคุณ
ใครบอกแม่คุณไม่ต้อนรับผม แม่คุณน่ะเป็นคนโทรมาเรียกผมเอง
ท้องฟ้าใสยามฝนซา
คุณไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
เปียกปอนกันมากลับแห้งไป
อยู่บ้านเดียวกันแท้ๆโถ่
ความรักนั้นต้องมั่นใจ ฝากใจให้รักชักนำ